ประวัติหลวงปู่แหวนสุจิณโณ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เกิดในตระกูลของช่างตีเหล็ก เมื่อวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2430 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น3ค่ำเดือนยี่ปีกุล ณ บ้านนาโป่ง ตำบลหนองใน และปัจจุบันเป็นตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดเลย โดยเป็นบุตรของนายใสกับนางแก้วรามสิริ โดยมีน้องสาวร่วมบิดามารดาอีกหนึ่งคนคือ นางเบงราชอักษร และบิดามารดาของท่านได้ตั้งชื่อว่า ยาน ซึ่งแปลว่า ปรีชากำหนดรู้ พอท่านมีอายุได้ประมาณ5 ขวบเศษ มารดาของท่านก็ได้ล้มป่วย แม้จะได้รับการดูแล เยียวยารักษาเป็นอย่างดีจากสามี แต่อาการของท่านก็มีแต่ทรงกับทรุด ในที่สุดเมื่อท่านรู้ตัวว่าคงจะไม่รอดชีวิตไปได้แน่ แล้วท่านจึงได้เรียกหลวงปู่แหวน เข้าไปใกล้แล้วกล่าวความฝากฝังเอาไว้ว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้ล้วนกี่โกฏก็ตาม แม่ไม่ยินดี แม่จะยินดีมาก ถ้าลูกจะบวชให้แม่ เมื่อลูกบวชแล้วก็ให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมา มีลูกมีเมียนะ หลวงปู่แหวนพยักหน้ารับคำเท่านั้น ดวงวิญญาณของท่านก็ออกจากร่างไป มาอีกไม่นานดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง ขณะที่คุณยายของหลวงปู่แหวนกำลังนอนหลับสนิท ก็เกิดฝันประหลาด อันเป็นมงคลนิมิตหมายที่ดีงาม ท่านจึงได้นำเอาความฝันมาเล่าสู่ลูกหลานและหลวงปู่แหวนฟัง ในวันรุ่งขึ้นว่าเมื่อคืนนี้ยายนอนหลับและได้ฝันประหลาดมาก ฝันว่าเจ้าไปนอนอยู่ในดงขมิ้น จนกระทั่งเนื้อตัวของเจ้าเหลืองอร่ามไปหมด ดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ยายเห็นว่าเจ้าจะมีอุปนิสัยวาสนาในทางบวช ฉะนั้นยายขอให้เจ้าบวชตลอดชีวิต และขอให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมีย เจ้าจะทำได้ไหม จากนั้นวันเวลาผ่านมา จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2439 ท่านมีอายุได้9 ขวบ คุณยายของท่านที่ได้เลี้ยงดูแลเอาใจใส่มาอย่างทนุถนอม ได้เรียกท่านพร้อมกับหลานชายอีกคนหนึ่งที่เป็นญาติสนิทรุ่นราวคราวเดียวกันเข้าไปหาแล้วพูดว่า ยายจะให้เจ้าทั้งสองบวชเป็นสามเณร เมื่อบวชแล้วไม่ต้องสึก เจ้าจะบวชได้ไหม ท่านหันมามองหลวงปู่แหวน อย่างตั้งใจฟังคำตอบ หลวงปู่แหวนก็พยักหน้ารับ พอใกล้เข้าพรรษา คุณยายของท่านจึงได้จัดเตรียมเครื่องบริขารจนครบเรียบร้อยแล้ว จึงได้พาเด็กชายทั้งสอง เข้าถวายตัวต่อพระอุปัชฌาย์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเข้าเป็นสามเณรณวัดโพชัย พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อเด็กชายญาณเป็นสามเณรแหวนตั้งแต่นั้นมา ตลอดพรรษาที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรนั้น หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ได้แต่ทำวัดสวดมนต์บ้างตามโอกาส เท่าที่พระภิกษุและสามเณรภายในวัดจะร่วมกันทำสังฆกรรม นอกจากนั้นจะใช้เวลาไปในทางเล่นซุกซนตามประสาเด็ก ในที่สุดพระอาจารย์อ้วนซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่าน มองเห็นว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ จะทำให้สามเณรน้อยไม่มีความรู้ จึงพาไปฝากถวายเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์สิงห์ เพราะหลวงปู่แหวนเกิดวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2430 ส่วนพระอาจารย์เกิดวันที่ 27 มกราคม ปีพุทธศักราช 2432 ซึ่งพระอาจารย์อ่อนกว่าหลวงปู่แหวน 2 ปี ณ วัดบ้านสร้างก่อ อำเภอเกษมสีมา จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันอำเภอเกษมสีมา คือตำบลเกษมสีมา อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่น่าอัศจรรย์ ขณะที่พระอาจารย์อ้วนกำลังพาสามเณรน้อยฝ่าเปลวแดดสีทอง มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณวัดในยามบ่ายนั้น พระอาจารย์สิงคนัง ศิษย์สำคัญสูงสุดของพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต กำลังมองที่ร่างสามเณรน้อย พลันก็บังเกิดฤทธิ์อำนาจแห่งอภิญญาณ ทำให้ท่านเห็นรัศมีเป็นแสงสว่างโอภาส เปล่งประกายออกมาจากร่างของสามเณรน้อยผู้นี้ เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด ดังนั้นพระอาจารย์สิงห์ได้ถ่ายทอดความรู้ตลอดจนข้อวัตรปฏิบัติทั้งหมดให้ การออกจาริกแสวงบุญ ปีพุทธศักราช 2464 ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาธรรมกับพระอุบาลีคุณูประมาจารย์ ต่อมาปีพุทธศักราช 2478 ได้เข้าพบท่านเจ้าคุณ อุบาลีคุณูประมาจารย์ ที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ในครั้งนี้ได้เปลี่ยนจากมหานิกายเป็นธรรมยุต และได้รับฉายาว่า สุจิณโณ จากนั้นได้ออกจาริกแสวงบุญต่อ ขณะที่ศึกษาธรรมกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ดงมะไฟ บ้านค้อ จังหวัดอุบลราชธานี มีศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่มีอัธยาศัยที่ตรงกันสองท่าน คือพระขาวอนารโย และพระตื้ออัจจรธัมโม เช่นเดียวกับราวที่ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ ก็ได้พระขาวจาริกแสวงธรรมเป็นเพื่อน จนถึงเมืองหลวงพระบาง ต่อมาปีพุทธศักราช 2489 หลวงปู่แหวนได้จำพรรษาที่วัดป่าบ้านปง อำเภอแม่แตง ในพรรษานั้นท่านได้อาพาธเป็นแผลที่ขาอักเสบต้องผ่าตัด โดยมีพระหนูสุจิตโต ซึ่งเดินทางมาจากดอยแม่ปัง พยายามอยู่ใกล้ๆ จนครบ 7 วัน ต้องกลับไปดอยแม่ปัง เพราะอยู่ระหว่างกลางพรรษา กระทั่งเดือนเมษาในปีต่อมา อาการอาพาธจึงดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หายสนิท ยังเดินไปไหนไกลๆ ไม่ได้ นับแต่นั้นมา พระหนูได้พยายามอยู่ใกล้ๆ เพื่อดูแลหลวงปู่แหวน ต่อมาพระหนูได้ดำริว่า ปัจจุบันหลวงปู่แหวนมีอายุมากแล้ว ไม่มีพระภิกษุสามเณรอยู่ด้วย เพื่อเป็นอุปัฏฐาก ถ้านิมนต์มาอยู่ที่ดอยแม่ปัง ก็จะได้ถวายการดูแลได้โดยง่าย ไม่ต้องไปๆ มาๆ อยู่อย่างนี้ แต่ก็ต้องเป็นเพียงความคิดของพระหนูเท่านั้น เพราะในเวลาดังกล่าว ดอยแม่ปังไม่มีอะไรพร้อม แม้แต่กุฏิก็ยังไม่มี ต่อมาปีพุทธศักราช 2505 ขณะที่หลวงปู่แหวนมีอายุ 75 ปี คืนวันหนึ่งพระหนูนั่งภาวนาอยู่ เกิดเป็นเสียงหลวงปู่แหวนดังขึ้นมาที่หูว่า จะมาอยู่ด้วยคนนะ หลังจากวันที่ได้ยินเสียงหลวงปู่แหวนอีก 3 วัน พระอาจารย์หนูได้ถูกนิมนต์ไปที่วัดบ้านปง สถานที่ที่หลวงปู่แหวนอยู่ และถือโอกาสนิมนต์หลวงปู่แหวนมาที่วัดดอยแม่ปังด้วย เมื่อหลวงปู่แหวนได้มาอยู่ที่วัดดอยแม่ปังแล้ว ครั้งแรกท่านพักอยู่ที่กุฏิหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง การมาอยู่ที่วัดดอยแม่ปังนี้ ท่านได้มีข้อตกลงกับพระอาจารย์หนูว่า หน้าที่ต่างๆ และกิจทุกอย่างที่มีขึ้นในวัด ให้ตกเป็นภาระของพระอาจารย์หนูแต่เพียงผู้เดียว ส่วนท่านจะอยู่ในฐานะพระผู้เฒ่าผู้ปฏิบัติธรรม จะไม่มีภาระใดๆ ทั้งสิ้น นอกจากนั้นหลวงปู่แหวนจะไม่รับนิมนต์โดยเด็ดขาด แม้ที่สุดถึงจะเกิดอาพาธหนักเพียงใดก็ตาม ท่านไม่ยอมนอนรักษาที่โรงพยาบาล ถึงธาตุขันธ์จะทรงอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็จะให้สิ้นไปในป่าอันเป็นที่อยู่ ตามอริยโคตรอริยวงศ์ ซึ่งบูรพาจารย์ท่านเคยปฏิบัติมาแล้วในกาลก่อน นับตั้งแต่หลวงปู่แหวนได้ขึ้นไปทางเหนือ ท่านไม่เคยจำพรรษาที่ภาคอื่นเลย เพราะอากาศทางภาคเหนือสัปปายะสำหรับท่าน หลวงปู่แหวนได้มรณภาพลงที่วัดดอยแม่ปังแห่งนี้ เมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 98 ปี ประวัติหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่อง Sun Studio บรรยายเสียงโดยโต้สุริยา จะนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไป ขอบพระคุณครับ